พี่ปริญญาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อง
ค่ะ
ครับเชิญเลยครับถามเรื่อง
พี่ปริญญาเชิญเลยค่ะ
ปริญญาสวัสดีพวกคุณถนอม
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะมันมีปัญหาอย่างนี้ค่ะบ้านอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีน ได้ขายทอดตลาดแล้วขณะนี้ขายไม่ได้
ค่ะ
ก็บริษัทสินทรัพย์เขาเอาเอาบ้านไปประเมินราคาใหม่อยู่ค่ะ
อืม
ก็อยากจะได้บ้านหลังนี้คืนก็มาขอความช่วยเหลือจากคุณถนอมว่าจะทำวิธีไหนได้บ้าง
ครับ
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินอยู่ค่ะคุณป้า
อืมกำลังคิดคิดตาม
คุณป้าปริญญา
ค่ะ
ป้าเนี่ยนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ ก็ขอ
ขายทอด
คิดช้าลง
ปรึกษาคุณถนอม
ตลาดแต่ว่าขายไม่ได้ ก็เลยมีการ
เออ
ค่ะ
กลับมาประเมินราคาบ้านใหม่
คือแกยังโชคดีที่เขายังไปขายไม่ได้ถ้าขายได้ป้าต้องออกจากบ้านหลังนี้แล้วป้ายังอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่ใช่ไหม
ยังขายไม่ได้ ก็หลุด อืม
อยู่ค่ะเขายังขายไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อ่า
แล้วประเมินราคาได้เท่าไหร่ยังไงอะคะ มีหนี้กันเท่าไหร่
เขาบริษัทสินทรัพย์ยังไม่ยังไม่โทรยังไม่กลับมาจากกองบังคับคดีปราจีนค่ะเขายังเอาไปประเมินอยู่
ป้าตอบผมตอบที่ผมถาม ป้ามีหนี้
ค่ะ
ป้าเนี่ยมีหนี้อะไรกับเขาอ่ะทำไมถึงต้องถูกฟ้องยึดบ้าน
ก็ บริษัท ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยค่ะ เราได้ประมูลรับเหมากันราคาเจ็ดแสน แล้วขณะนั้นน่ะเราก็ไปกู้ธนาคารศรีนครมันชำระเขาเจ็ดแสน
นานมากแล้ว
ก่อนที่บ้านจะเสร็จทีนี้บ้านยังไม่เสร็จ ผู้จัดการถามว่าคุณไว้ใจคุณอารอบเหรอที่จะมาเบิกเงินไปให้เขา บอกไว้ใจกันค่ะเพราะทำมาค้าขายกันอยู่ แล้วว่าเขาผู้จัดการเนี่ยสมัยนั้นเรามีเครดิตแกก็อนุมัติเงินให้ก่อนบ้านนั้นมีแต่หลังคา
อืม อืม
แล้วเรา
อืม
เราเราผู้รับเหมาก็บอกว่าคุณปริยา ผมทำให้คุณแค่นั้นแล้วผมขาดทุนเอ้าทำยังไงได้อะคุณอารอบฉันไม่มีฝาแล้วส้วมก็ไม่มีลูกฉันจะอยู่ยังไงสามคน
อ่าโอเคโอเคคุณปริญญาไม่ไม่รับไม่ไม่ไปไกลขนาดนั้นถ้าอย่างนั้นนะก็คือ
ค่ะ ค่ะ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 
กู้เงินมาสร้างบ้าน
เดิมนี่เป็นผู้รับเหมาใช่ไหมอาชีพใช่ไหม
ตอนนั้นน่ะเรามีปัญหากับอาชีพผู้รับเหมาปลูกสร้างค่ะ
เดี๋ยวนะป้าปริญญาเนี่ยเป็นผู้รับเหมาหรือว่าเป็นคนจ้างให้เขามาทำบ้าน
อ่าเป็นคนจ้างเข้ามาทำบ้านค่ะ
จ้างมาทำบ้านแล้วมามีปัญหากันต่อมาภายหลังปรากฏว่าก็ถูกฟ้องคือเอาบ้านไปเข้าธนาคารหรือเปล่าครับ
ค่ะเอาบ้านไปเข้าธนาคารค่ะ
ธธนาคารอะไร
ธนาคารศรีนครค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เกิดมานานมากแล้วก็ตั้งแต่ปีสี่สิบแล้วมั้ง
นานแล้วค่ะนานแล้วค่ะนานมาก
<coughs> ใช่ไหมอ่าตั้งแต่ศรีนครบัดนี้เด็กถามก็ไม่รู้จักแล้วมีด้วยเหรอธนาคารนี้
จ้ะ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะทีนี้เราก็ติดตามเรื่องอยู่
เออ ทีนี้แล้วตอนนี้ป้าอยู่ในยังอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่
อยู่ค่ะอยู่อยู่ไปไปมามานะคะเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็อยู่มั่งไม่อยู่มั่งอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น แล้วเป็นหนี้กับทางทางบริษัทสินทรัพย์นี่เป็นเงินเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ขณะนั้นเราไปติดตามอยู่นะคะ
ขณะนี้ขณะนี้ที่ตอนนี้ล่าสุดนี่
ห้าห้าแสนกว่าบาทแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่
อืม อา
ผ่านมาแล้วกี่ปีอ่ะ
หลายปีเลยนะคะ
โอ้ย
เป็นสิบปีแล้วค่ะท่าน
ถูก ตอนที่ถูกฟ้องคือวงเงิน ห้าแสน เหรอคะ? ตอนที่ถูกฟ้องอะค่ะ
ค่ะจะฟ้องที่ศาลประจินค่ะไปศาลที่แปดริ้วค่ะ แล้วไปขายทอดตลาดที่ประจินเพราะทรัพย์อยู่ที่ประจิน
เขาฟ้อง เขาขาย เขาขายทอดตลาดราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนแรกเปิดขายสามแสนสองค่ะ
ครับ แล้วก็ไม่มีคนซื้อ
ค่ะแล้วเราเราก็ป่วยไปติดตามไม่ได้ไปผ่าตัดมะเร็งอยู่ค่ะแล้วตอนนี้หายจากมะเร็งแล้วก็ไปติดตามเรื่อง
ขายสามแสนสองก็ราคาก็ อืมมันก็ราคาแล้วผมถามป้าสภาพบ้านตอนนี้ป้ายังอยู่บ้านหลังนี้ไหม
อยู่ค่ะท่าน
อยู่เสร็จแล้วก็ถ้าขายบ้านหลังนี้ป้าขายเองเนี่ยขายได้สักเท่าไหร่ถ้าขายเนี่ย
ขายเองก็ได้เป็นเป็นหลักล้านล่ะค่ะค่ะ
อ้อ
ปัจจุบันนี้เราไปเสริมแต่งให้ให้ทรัพย์มันดีขึ้นค่ะ ได้เป็น
ล้านนี่ล้าน
อืม
ล้านค่ะ
เท่าไหร่ล้านเท่าไหร่ครับ
ไปอย่างต่ำก็ล้านเจ็ดล้านแปดค่ะ
ล้านเจ็ดล้านแปดแต่อย่าลืมนะ
นะคะ
ผ่านมาหลาย
อย่าง
อืม
ต่ำนะคะ
ปีหนี้ห้าแสนเนี่ยมันเกินหนี้แล้วทีนี้ผมถามป้าว่าป้ายังทำไมยังจะต้องเอาบ้านหลังนี้ไว้ทำไมไม่ให้เขายึดไปเลย
นี่จากห้าแสนน่าจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นดอก
ก็ก็เราไม่มีที่ทำมาหากินค่ะ ตรงนี้เราทำมาหากินได้ค่ะ
ที่ดินพร้อมบ้านในกี่ไร่
เอาที่สามงานห้าห้าสิบเอ็ดตารางวาค่ะ
เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ทำกิน
อาค้าขายได้ค่ะ
มีที่ทำกินอื่นอีกไหม
ก็มีอย่างนี้ค่ะทำร้านอาหารได้แล้วเราก็แบ่งให้คนอื่น
ไม่ไม่ไม่ป้าตอบไปผมตรงคำถามผมถามว่านอกจากแปลงนี้แล้วมีที่ทำกินอื่นอีกไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะ
มีที่นี้ที่เดียวจึงจะพยายามจะรั้ง
อืม
ค่ะ
เอาไว้เพราะมันเป็นที่อยู่ที่อาศัยที่ทำกินใช่ไหมครับ
จ้าจ้าใช่จ้า
อืม ทีนี้ทุกวัน
นี่จุดประสงค์เราอยากจะซื้อคืนนะคะ
จะซื้อคืนแล้วไม่มีตังค์ซื้อคืนจะทำอย่างไรนั่นใช่ไหม
ค่ะ ถ้าถ้า ไม่ไม่มีเงินก้อนเงินกำที่จะไปซื้อตามจุดประสงค์แต่เราจะหาสถาบันการเงินนะคะเพราะเราจะผ่อนชำระได้
ก็จะไปกู้สถาบันการเงินมา แล้วป้ามีทรัพย์อะไรที่จะไปเป็น
อืม ก็ต้องเอาทรัพย์เนี้ยทรัพย์ที่จะซื้อนี่แหละมา
ค่ะ
ไป
จำนองเขาใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งฟังดูแล้วขายก็ยังไม่มีคนซื้อเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องค่อนข้างยากอยู่มากนะครับ ถามว่าจะไปเอาเงินจากที่ไหน
มีคนอยากจะซื้อค่ะแต่เราก็ไป เอ่อมีคนโทรมาจะซื้อเขาบอกว่าเขาอยู่กองบังคับคดีอันนี้ผิดถูกเราไม่เห็นตัวตนนะคะเดี๋ยวไปกล่าวหาเขาลอยๆมันก็จะผิด
อืม
มีกองบังคับคดี
ป้า ป้าปริญญาป้าอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เจ็ดสิบสองค่ะแต่มีลูกมีลูกที่พอจะมีรายได้ช่วยแม่ค่ะ แล้วน้องชายอีกคนหนึ่งก็ทำงานอยู่ที่อู่ประดิษฐ์ ก็พอมีรายได้ที่จะช่วยทางเราให้มีที่ทำมาหากินเลี้ยงกันเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงน้องพิการอีกคนหนึ่งค่ะ
ปัญหามันไม่สามารถจะเข้าโครงการกองทุนหมุนเวียนได้
ไม่ได้เป็นเกษตรกร
ก็น้องชายเนี่ยเปิดไอ้นี่ค่ะเปิดบัญชีธนาคารเกษตรอยู่นะคะน้องชายคนที่จะช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
อืม เอ่อผมว่าอย่างนี้ก่อนดีกว่าป้าครับเดี๋ยวป้าค่อยโทรกันมาคุยกันใหม่อีกทีหนึ่งสิ่งแรกที่ป้าจะต้องทำนะไปทราบสภาพหนี้ของป้ามาทั้งหมดซะก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้ป้ามีหนี้อยู่กับเขาเท่าไหร่ให้รู้ความจริงก่อนดูตัวเลขสุดท้ายนะเราต้องรู้ตรงนี้ก่อนป้าครับว่า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
บ้านเราณขณะนี้ถ้าป้าบอกว่าถ้าขายได้ล้านเจ็ดแต่มันก็ขายไม่ได้อะนะครับ
ค่ะ
เอ่อสองเรามีแล้วเรามีหนี้อยู่เท่าไหร่ล่ะให้เรารู้ตรงนี้ตรงนี้ก่อนพอเรารู้หนี้ตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราจะได้วางแผนต่อไปได้ว่า เราจะหาเงินจากไหนมาซื้อหนี้เราจะไปขอให้บังคับคดีช่วยเชิญบริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยนะครับมาเจรจาลดหนี้เราได้ไหมและเราจะหาคนมาซื้อนะครับหรือเราจะซื้อไปเนี่ยให้เรารู้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ป้าไปทำตัวเลขตรงนี้ให้ผมก่อนแล้วถ้าอย่างไรเนี่ย
จ้ะ
เดี๋ยวจะได้ประสานทางบังคับคดีจังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหมครับที่ขายหนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปตามไปตามเรื่องนี้กับบริษัทให้ผมก่อน
บริษัทสินทรัพย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับบริษัทเจ้าหนี้น่ะว่าขณะนี้ป้ามีหนี้อยู่กับเขาเท่าไหร่พอรู้ยอดหนี้เสร็จปั๊บสมมติป้าเป็นหนี้เขาล้านหนึ่งนะ
ค่ะ
อย่าเอาตัวเลขห้าแสนมาพูดนะเพราะว่าลากยาวมาตั้งแต่ปี
จ้ะ
ใช่
สี่สิบนู่นน่ะใช่
เอามานานแล้วค่ะนานแล้วค่ะ
มันยอดหนี้น่าจะไปไกลแล้วค่ะ
นานมากแล้ว ผมถึงบอกว่าระหว่างที่ป้าจะเอาที่แปลงนี้คืนและป้าไม่มีทรัพย์สินอย่างอื่นให้เขายึดเนี่ยนะเผลอๆปล่อยเขาไปเลยปล่อยหมดจบเลย
อืม
แล้วก็ถ้าลูกหลานถ้าจะรวมเงิน
ยังขายได้อยู่เหรอคะหนอม
ไม่ไม่ไม่ป้าอย่างนี้ครับ
ยัง ค่ะ
ป้าต้องไม่ลืมนะว่ามันคามาตั้งแต่สี่สิบโน่นน่ะ
ยี่สิบห้าปี
เขาเพิ่งมาเปิดขายนะคะ
เออทีนี้ป้ายังด้วยความยึดติดยึดมั่นอยู่กับที่สามงานเนี้ยว่าจะฉันจะต้องอยู่ตรงนี้ฉันจะต้องตายตรงนี้ฉันจะต้องทำมาหากินอยู่ตรงนี้ กลับบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับสินทรัพย์บริษัทเขาจะยึดให้เขายึดไปเลยครับ ยึดไปเลยครับจบ
อืม
แล้วเขาก็มายึดอะไรป้าไม่ได้เพราะว่าผมถามป้าเลยป้ามีทรัพย์สินอย่างอื่นไหมป้าก็ไม่มีมีแต่ตรงนี้สามงานก็เพราะงั้นก็จบไปเขายึดได้แค่นี้ก็จบ
ค่ะ
จบเสร็จปั๊บยังไงล่ะถ้าลูกหลานเราพอมีนะให้ลูกหลานเขาก็ไปซื้อหาที่เราอยู่ใหม่ดีกว่ามันเริ่มต้นใหม่ดีกว่าที่จะมาพยายามจะเอาที่เก่าซึ่งป้าก็ยังไม่สามารถจะไปหาแหล่งเงินทุนตรงไหนมาซื้อตรงนี้ได้
พยายามพยุงหนี้เก่า
ป้าลองคิดดูนะผมผมพูดให้คิดนะ ผมอาจจะไม่พูดไม่ถูกใจป้านะแต่ผมใช้คำว่า
ค่ะค่ะได้ ค่ะ
ถ้าเราไม่มีทรัพย์สินอย่างอื่น ป้าเป็นหนี้คนเดียว แล้วก็หนี้มันบานแล้วตั้งแต่สี่สิบมาเนี่ยตั้งแต่ ห้าแสนมาเนี่ย และบัดนี้มันขึ้นไปแล้วแล้วเท่าไหร่นะครับเราก็ยอมว่าให้สินทรัพย์ยึดไปเลย
ถ้าปรึกษา นิดนึงนะคะท่านท่านถนอมเปิดฝาปรึกษาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าครับผมพูดให้จบก่อนครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าเอาที่ป้าพูดเนี่ยผมไม่ต้องฟังแล้วเพราะว่า มันป้าก็แก้ไม่ได้มาแล้วไง เพราะงั้น ป้าไปดูหนี้ให้ครบจบ ถ้าเขาลดหนี้ให้ป้าอยู่ในวิสัยที่ป้าจะซื้อได้ลดหนี้ซื้อให้ให้ป้าแล้วป้าก็เอาลูกมาซื้อเสีย
ค่ะ ค่ะ
เอาลูกมาซื้อเสียถ้าจะซื้อตรงนี้แล้วมันถูกนะ
ค่ะ
อืม
ซื้อได้แต่มันไม่เกี่ยวกับป้าแล้วไงเพราะป้านั้นถูก
ค่ะ
ค่ะได้จ้ะ
ยึดไปแล้ว ป้าก็ต้องปล่อยเลยป้าปล่อยมือ
ค่ะได้จ้ะ ค่ะ
ป้าปล่อยมือแต่
ให้ให้ลูกซื้อ
จ้ะ
ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าหนี้ก้อนนี้เหลือเท่าไหร่ลูกเอาไหมเนี่ยมีสมมุติว่าเขาบอกสามแสนนะ
จ้ะ
อืม
ลูกสองคนหาตังค์มาเอาสามแสน
ค่ะ
ใช่ ได้บ้านเกือบร้อยไร่หนึ่งอ่ะ
สามงานแล้วก็แม่ก็ได้อยู่
อืม ใช่
เพราะว่าแม่เป็นหนี้ไม่เกี่ยวกับลูก
เอ่อ ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ให้แม่ปล่อยหนี้ไปก่อน
แม่เป็นหนี้ไม่เกี่ยวกับลูกป้าก็ตัดเลยปล่อยไปเขายึดยึดไป
ค่ะค่ะ
แล้วให้ลูกไปหาซื้อกลับมา
ค่ะ
เออแล้วเขาก็ต้องขาย
ค่ะ
อ่าเพราะเขาต้องขายทรัพย์นี้ลูกก็จะมาซื้อก็เป็นเรื่องของลูกไม่ใช่เรื่องของแม่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
แม่ก็จบหนี้กันนะจบเพราะว่าเราไม่มีอะไรให้ยึดนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีให้ยึดสิค่ะยึดตรงนี้ไม่พอก็ไปยึดตรงอื่น
ค่ะ
ใช่
อ่า
ค่ะค่ะ ได้ค่ะถ้าคุณถนอมแนะนำอย่างนี้นะคะคือให้ลูกมาซื้อคืนได้อย่างเงี้ยมันก็ดีนะคะจะได้ปรึกษาลูกนะคะ
ป้าต้องปล่อยมือตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ดูว่าแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยป้าต้องให้รู้ซะก่อนป้าไปรู้ไปรู้ให้ได้ก่อนว่าตอนนี้มันเป็นเงินเท่าไหร่แน่นี่เป็นกี่ล้านแล้ว
จ้าจ้าปล่อยให้เขาขายทอดตลาดใช่ไหม จ้า จ้า
นะครับป้า
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าขอบ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
ขอบคุณนะคะคุณถนอม
ครับ
ค่ะ